ข่าวแรกของเราต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ หลังจากไปพูดคุยกับสาวใหม่เนาะแล้วสาวใหม่ก็บอกว่ายังไม่พร้อมเรื่องแต่งงาน ล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะนักข่าวไปเจอกับเต๋อ ฉันทวิชช์ก็เลยถามถึงเรื่องนี้หนุ่มเต๋อก็หยอดหวานผ่านสื่อเลยนะคะ บอกว่าพร้อมรอได้ทั้งชีวิตค่ะ คู่รักลิงลุงเต๋อ ฉันทวิชช์และใหม่ ดาวิกานะคะ หลังทั้งคู่ออกมาสัมภาษณ์ผ่านสื่อ ว่ามีการคุยกันเรื่องแต่งงาน แต่ว่าเป็นการคุยกันเล่นๆ ยังไม่ได้จริงจังค่ะ เพราะว่ายังสนุกกับงานอยู่ ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะ เต๋อ ฉันทวิชช์ก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ให้ฟังแบบชัดๆเลย บอกว่าเรื่องแต่งงานเนี่ยต้องเกิดจากความพร้อมของทั้งสองคน ซึ่งเข้าใจว่าทางด้านสาวใหม่เนี่ยตอนนี้กำลังงานกำลังรุ่งเลยนะคะ โดยยังไม่เคยไปคุยเรื่องนี้กับคุณแม่ของสาวใหม่อย่างจริงจัง ขอเวลาให้ต่างฝ่ายต่างทำงานกันก่อนค่ะ เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเวลาเหนื่อยก็จะมีอ้อนขอกำลังใจทำเสียงสองบ้างนะคะ และก็พร้อมจะรอคนนี้คนเดียวได้ทั้งชีวิตเลยค่ะ
สิบปีก็ได้ ก็พร้อมรอทั้งชีวิตอยู่แล้ว การที่เราจะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องเป็นคนสองคนถูกไหม ในส่วนของความพร้อมเนี่ยมันต้องพร้อมไปด้วยกัน ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าตอนนี้คือน้องเขากำลังอยู่ในช่วงแบบกำลังทำงานแบบ เป็นช่วงแบบงานกำลังเยอะมากๆเลยครับ ก็เขาสนุกกับการทำงานอยู่ด้วย ก็ดีแล้วครับ ก็เห็นอยู่ว่าในตารางคิวงานเขางานเขายังเยอะมากอยู่อะไรเงี้ย ล่วงหน้าไปจนถึงปีหน้าแล้วอะไรเงี้ยครับ งานก็เขาต้องไปอีกพักหนึ่งแหละ ผมก็เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับ คือแบบเหมือนแบบแค่มีเขาอยู่ข้างก็มีความสุขแล้ว เอาจริงๆกับผมเป็นคนแบบเสียงไปมากกว่าเขานะวันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะ ผมอายเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริง